เพื่อนๆ นี่ มื้อนี้ยายใหม่มาเบิ่งดอกดิน มันเคยออกสินะคะ เห็นเพราะว่าเห็นคลิปคนอื่นเนาะ เห็นเพิ่นลงแล้ว เลยลองเบิ่งว่าบ้านยายใหม่สิออกบ่ เพราะว่าปกติมันก็จะออกทุกปีค่ะ เป็นดอกไม้ที่มหัศจรรย์มากนะคะ สำหรับยายใหม่นะ มีความรู้สึกว่ามหัศจรรย์มาก เกิดขึ้นมาบนดินนะคะ แล้วก็บ่มีใบ มีแต่ดอกนะคะเพื่อนๆ งามค่ะ นี่เห็นไหม งามค่ะ
งามดี งามครับ นี่ เต็มพื้นป่าเลยครับ
ไอ้เนี่ย เห็นไหมคะ มีใส่ใบ บ่มีใบเด้อค่ะ
ไม่มีใบ
มีแต่ดอกขึ้นมา เห็นไหมนี่ งามบ่ ปีละเทื่อเด้อค่ะนะ บางคนมันอาจจะเอิ้นว่าหญ้าเขากำเนาะ เอาไปเฮ็ดไอ้ เป็นสีเสียวม่วงๆ ชมพูชมพูม่วงๆ ไปผสมกับอาหาร ใส่ข้าวเหนียวนะคะ นึ่ง โอ้ย สีงามเลยค่ะ ไปมูนข้าวเฮ็ดของหวานจ้ะค่ะ หรือว่าเอาไปเฮ็ดใส่สีเป็นพวกไอ้ทับทิมกรอบอย่างเงี้ยค่ะนะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะนะ แต่ยายใหม่ว่าเนี่ย ดอกไม้พวกนี้นะ เป็นดอกไม้ป่าที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ น่าสิอนุรักษ์ไว้ได้ เพราะว่ายายใหม่ว่า ต่อไปมันจะบ่มีสินะ เฮาสิบ่มีให้คนรุ่นหลังเฮาได้เห็นว่ามันคืออีหยังสินะคะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากค่ะ เกิดขึ้นมาได้จั่งใด ปีละเทื่อนี่ค่ะ ขึ้นมาจากดินมันเคยขึ้นใส่ เพิ่นก็สิขึ้นหั้นนะ แต่ยายใหม่บ่ได้เอาดอกค่ะ มาถ่ายคลิปซื่อๆ เนาะ ไปเก็บไว้ เก็บไว้คนอื่นมาเบิ่งนำนะ พุ้นน่ะ ข้างในแม่นเบิดเด้อค่ะ จริงๆ เข้าไปข้างในเนี่ยก็สิหลายกว่านี้อยู่ แต่ว่านี่เข้ามาแป๊บหนึ่งพอแล้วก็เลยเอาถ่ายอยู่นี่ซะเลย งามค่ะ สวยงามหลาย มาเบิ่งลักษณะดอกของเพิ่นนี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกที่บานละ แต่ว่าก็อยู่ได้บ่หลายมื้อเดี๋ยวก็เหี่ยวค่ะ งามค่ะ เป็นกอเป็นกอ ถ้าเฮาไปใส่กระถางปลูกไว้หน้าบ้านสิดีบ่ฮึ เนาะ แต่ว่าหากสิออกปีละเทื่อเด้ ข้างหลังเนี่ย ตรงนี้สิเป็นสีออกม่วงหลายกว่าตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลัง เป็นสีออกม่วงหลายกว่าตรงนี้ อันนี้สีออกสีขาวแหน่จักหน่อย อันนี้เป็นข้างหลังค่ะ เห็นบ่ ยายใหม่อวยมาข้างหลังแล้ว อันนี้สีออกม่วงหลายกว่านะ อันนั้นเพิ่งขึ้นมายังบ่ทันได้บานเด้อค่ะนะ ถ้าคนอื่นมันมาเห็นมันอาจสิเก็บเอาเนาะ แต่เฮาคิดว่าเอาไปแล้วเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะ ก็เลยบ่เอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขายก็เป็นเงินเด้อนี่เด้อ ราคาก็บ่ธรรมดาเด้อ เพราะว่าเป็นของหายากอะ ปีนี้ได้มาเห็นแล้วค่ะ ขึ้นมาปีละเทื่อค่ะเพื่อนๆ งามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ได้ไหมสิย่างเลาะออกไปข้างในอีกว่า มันสิมีอีกอันหนึ่งที่เป็นออกสีออกขาว ว่าสิไปเบิ่งลองเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ว่าซั่น